ครับวันนี้มาตกปลาครับนี่เริ่มจาก ปั้นอาหาร
วันนี้ใช้คันเบ็ดตกปลาสวาย คันใหญ่
ล่อสวายเลยเนาะ ไตเติ้ลเล่นสวายเลย เดี๋ยวดิ
ตอนแรก ตอนแรก
ใช้ตะกร้อใช้ตะกร้อก่อนเนาะ
นี่
ใช้ตะกร้อแล้วก็
แล้วก็ขนมปังใส่ตะขอเบ็ด ที่จริงลองเล่นปลานิลแล้วแต่มันไม่กินก็เลยล่อสวาย
ไหนดูดิ
นี่
เกี่ยวขนมปัง
แล้วก็ใส่ หัวเชื้อสำหรับปลาสวาย อันละห้าสิบห้าบาท
ปิดฝา ไงต่อไงต่อ
แล้วก็ ให้ตะขอตรงนี้มันโผล่มาแล้วก็เกี่ยวกับตะกร้ออย่างนี้ แล้วก็เอาขนมปังทับ บีบให้แน่นๆ
ขนมปังใส่หัวเชื้อด้วย
ใช่ นี่อันนี้คือ หัวเชื้อใส่เกล็ดขนมปัง กลิ่นกะทิ
อ่ะไงต่อไงต่อไงต่อครับ
แล้วก็ เอาห้อยอย่างนี้
ปั้นแล้วห้อยไว้
แล้วก็หมุนตรงนี้ สายพันไกด์ แล้วก็หมุน หมุน ให้ ลูกปัดสีฟ้าอันนี้มันลงมา แล้วก็เครื่อง
เปียง
แล้วก็วางเบ็ด
โอ้ลงนู่นเลย
แล้ว แล้วก็วางเบ็ด รอให้สายวิ่งแล้วก็ปิดหน้าลอก แล้วก็วัด
รอปลากิน
แล้วก็วัด
รอปลามากิน
ฝนตกช่วงนี้ฝนตกปลาไม่ค่อยกิน
มือหนึ่งกำกำบนบนหน่อย มันจะได้มีแรงเออมือหนึ่งกำบนบนตอนเยอะ ตอนสู้ปลา เอออย่างนั้นแหละมันจะได้มีแรง
อืม
ถอยหลังหน่อยลูกถอยหลังหน่อย
เย้
อ่าโอเค ถือปลาเลยถ่ายรูปเลย จับหางมันมั่นนะจับหางแน่นๆระวังมันสะบัดนะจำหางจับหางมันแน่นแล้วก็อย่ายกปลาสูงนะเพราะมันมีเงี้ยง อ่าค่อยๆยกขึ้น อ่าค่อยๆยกขึ้น ถ่าย